มาในช่วงสนทนาพิรับขับค้าของเราในช่วงนี้นะคะอย่างที่เกริ่นไว้ในช่วงแรกใครที่มีปัญหาเรื่องของของกฎหมาย
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
เปิดไลฟ์สดของเราไว้ให้ดี เพื่อว่าอาจจะมีคำถามเพิ่มเติมที่ทางซ่องท่านที่จะมาแนะแนวทางวันนี้เนี่ยให้ความรู้กับทุกท่านได้ เพราะวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นเรื่องของการไกล่เกลี่ยชั้นอุทธรณ์ทางออกไหมของการระงับข้อพิพาทนั่นเองนะคะท่านแรกที่จะมารวมแรงกับเราค่ะคันณัฐปกรณ์พิชยปัญญาธรรมเลขานุการศาลอุทธรณ์ภาคเก้าค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งท่านค่ะดรสิทธิพงศ์สิทธิภัทรประภาผู้ประนีประนอมประจำศาลอุทธรณ์ภาคเก้าค่ะ
ครับ
ต้อนรับทางซ่องท่านก็สู่รายการด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วก็แน่นอนว่าพอเป็นเรื่องของกฎหมายขออนุญาตเปลี่ยนเป็นภาษากลางเ
ใช่ค่ะ
อ่า
พราะว่าด้วยคำกฎหมายเดี๋ยววันนี้อาจจะมาปลีกย่อยให้ประชาชนได้เข้าใจกันมากขึ้นเราอาจจะใช้คำที่
ครับ
อืม
สื่อสารกันง่ายๆแต่ว่าเดี๋ยวจะสื่อสารกันด้วยภาษากลางแต่
ถูกต้องค่ะ
ครับ
ว่าก่อนที่จะพูดคุยกับท่านเลขานุการศาล หลายๆคนเนี่ยอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากับดรอ๋อง
ใช่ดรอ๋อง
ก็ถ้าเกิดในนามปกติทั่วไปที่ท่านมาออกรายการกับเราบ่อยๆก็จะเป็นในนามของนายกสมาคม
ครับ อ่า
การโรงแรม
โรงแรม
โรงแรมหาดใหญ่
อะไร
อ่า
เกี่ยวกับการท่องเที่ยว
songkhla
ครับ
ใช่ก็จะพูดคุยถึงเรื่องของเศรษฐกิจเป็นหลักแต่
อ่า
ครับ
วันนี้เนี่ยมาในนามของผู้ประนีประนอมประจำศาลอยากจะให้ท่านดรอ๋องได้อธิบายก่อนว่าหน้าที่ตรงนี้มันเป็นยังไงคะ
หน้าที่ตรงนี้มันเป็นยังไงก็คือเราเรียกว่าเป็นเป็นอีกหนึ่งช่องทางในกระบวนการนะครับที่เราจะ
ค่ะ
เชิญคู่คู่กรณีทั้งสองฝ่ายเนี่ย
ค่ะ
มาพูดคุยกันเพื่อที่จะหาทางออกร่วมกัน
ค่ะ
ในการที่จะเวลามีข้อพิพาทขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะมาหาทางออกด้วยกันโดยที่ให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยได้เปิดใจ
ค่ะ
จริงๆบางทีมันมีอะไรที่ลึกนะบางทีเรื่องข้อกฎหมายก็ว่ากันส่วนหนึ่ง
ค่ะ
บางทีข้อพิพาทมันเป็นอะไรที่ลึกๆอยู่ในใจ
อืม
ค่ะ
ของทั้งสองฝ่ายซึ่งหน้าที่ของผมก็คือต้องไป อ่านใจไปล้วงความในใจหรืออะไรออกมาให้ได้บางทีเนี่ยเราเราเห็นข้อพิพาทเนี่ยมันไม่ได้เกิดจาก อะไรที่มันเรื่องใหญ่โตแต่มันอาจจะมีประเด็นลึกเล็กๆ
ค่ะ
ค่ะ
น้อยๆที่เป็นประเด็นในใจหรืออะไรเงี้ยจนนำไปสู่ข้อพิพาทได้การพูดคุยเนี่ยมันก็เลยเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ที่คิดว่าจะทำให้คู่ความเนี่ยที่จะหาทางออกร่วมกันได้แล้วก็ยังสามารถกลับมาพูดคุยกันได้อีก
อื
อ่า
อืมเพราะว่า
ม
ครับ
ปัจจุบันเราก็เห็นเคสตัวอย่างเยอะเลยใช่ไหม
ครับ
ใช่
ขอขออนุญาตเสริมนะเพราะว่า
คะ
ค่ะ
ได้ค่ะ
ประชาชนอาจจะเข้าใจว่าทำไมนายกสมาคมจึงมาเป็นผู้
มานั่งบทบาทนี้
ใช
ประนีประนอม
่
ใช่
ครับ
ก็คือว่า ศาลเราเนี่ย เรามีระบบไกล่เกลี่ยเมื่อก่อนก็ผู้พิพากษาจะเป็นตัวหลักในการไกล่เกลี่ยแต่ว่า
อืม
ใช่
เนื่องจากปริมาณงานของผู้พิพากษาเยอะ
อืม
ค่ะ
ก็ทำให้ เอาเวลาที่จะไปไกล่เกลี่ยมันก็น้อยลงเราก็เล็งเห็นว่ามีบุคคลภายนอก
อืม
ค่ะ
ที่มีศักยภาพ
อืม
สามารถมาทำหน้าที่ตรงนี้เป็นผู้ประนีประนอม
ค่ะ
อืม
ศาลยุติธรรมเราก็เลยเอาบุคคลภายนอกรับสมัครบุคคลภายนอกคัดเลือกเข้ามา
ค่ะ
ที่เห็นว่าเป็นบุคคลที่เหมาะสม
อืม
ให้มาทำหน้าที่ซึ่งทำมาหลายหลายปีแล้วนะครับ
อืม
ค่ะ
ใน
อืม
อืม
ในเรื่องไกล่เกลี่ย
อืม
ในที่ให้บุคคลภายนอกเข้ามา
อืม
อ๋อ
ค่ะ
อ่าก็เลยบุคคลภายนอกที่อยู่ใน
ครับ
songkhla ก็หลายคนนะครับนอกจากแต่ว่าท่านดร.อ๋องที่มาวันนี้เพราะว่าท่านเป็นผู้ประสานงาน
อืม
ค่ะ
ของผู้ประนีประนอมของเรา
อืม
ยี่สิบเอ็ด คน
อืม
ที่ที่เป็นผู้ประนีประนอมที่อยู่ในศาลอุทธรณ์ภาคเก้านะครับ
อืม ครับ
ค่ะ
อืม
ท่านเป็นผู้ประสานงานแล้วก็ท่านก็มีศักยภาพที่จะ พาคนที่เหมาะสมเข้ามา
อืม
เพราะเราต้องคัดเลือกนะไม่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 ใช่ใครก็จะเข้าได้
ค่ะ
ใช
อืม
สมัครได้แต่ว่าเราต้องคัดเลือกดูภูมิหลังของเขาด้วย
่
ค่ะ
นั่นแหละจึงเป็นที่มาว่าทำไมนายกสมาคม
อืม
ถึงเข้ามาเป็น
จึงเข้ามาอยู่ตรงนี้ได้
ผู้ประนีประนอมเออนี่ได้
ใช่
อ่า
คลายข้อสงสัย
ใช่
อ่า
เพราะเหมือนเราสองคนก็สงสัยเออ
เราก็ตั้งคำถามเหมือนกันว่าเอ๊ะปกติเราจะรู้จักท่านในในภาคส่วนอีกแบบหนึ่ง
ใช่ ใช่ ครับ
ใช
แต่วันนี้ถ้า
ครับ
่
มาในภาคส่วนอีกแบบหนึ่งก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีศักยภาพในการที่จะมาร่วมกันประนีประนอมแล้วก็ที่สำคัญอาจจะเป็นบุคคลแรกเริ่มที่ก่อนที่จะกระบวนการทั้งหมดจะเข้าสู่
ค่ะ
อืม
ในระบบกระบวนการยุติธรรมบางทีอันนี้ไม่ดีอาจจะประนีประนอมแล้วพูดคุยแล้วอาจจะมีข้อตกลงที่มันดีขึ้น
ครับ
อ่า
ไม่ผิดใจกันมากขึ้นเสียค่าใช้จ่ายน้อยลงเดี๋ยววันนี้จะได้อธิบายเพิ่มเติม
อืม ครับ อ่า
ดร.
กัน
อ๋องนี่ก็อยู่กับศาลอุทธรณ์มาน่าจะ
ตั้งแต่เปิดแรกๆเลยครับ
ตั้งแต่เปิดที่ songkhla เนาะตั้งแต่ย้ายมาอยู่ songkhla เลยอะ
ที่ songkhla แรกๆเลยครับ
ค่ะ
อืม
ก็น่าจะประมาณ
ประสบการณ์ท่านเยอะครับ
ใช่เดี๋ยววันนี้จะมายกเคสให้ฟัง
ประสบการณ์เดี๋ยวเราจะคุยกันได้
อ่า
ใช่
ค่ะ
ได้
ทีนี้เนี่ยหลายคนอาจจะมีข้อสงสัย
ทีนี้อืม
อืม
เรื่องของข้อกฎหมายเรื่องของชั้นศาลต่างๆที่กว่าจะมาถึงแต่ละกระบวนการต้องถามท่านเลขานุการศาลว่าปัญหาข้อพิพาทหรือว่าคดีความที่มันเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมปัจจุบันเนี่ยสภาพปัญหามันเป็นยังไงบ้างแล้วก็มี
อืม
มากน้อยแค่ไหนคะ
ประมาณไหนบ้างคะ
ครับ ก็ถ้าในศาลอุทธรณ์ภาคเก้าของเรา มีศาลที่อยู่ภายใต้ของเราเนาะมีทั้งหมดเจ็ดจังหวัด
อืม ค่ะ
สิบเอ็ดศาล
ค่ะ
นะก็ตั้งตั้งแต่พัทลุงตรังสตูล songkhla ยะลาเบตงนราธิวาส
นราธิวาส
ครับและในบางจังหวัดก็เราก็มีศาลแขวงด้วยมีศาลจังหวัดด้วยนะครับในเจ็ดจังหวัดนี้
ค่ะ
ก็อยู่ภายใต้ศาลอุทธรณ์ภาคเก้าส่วนศาลที่ขึ้นกับศาลเยาวชนจะไปศาลชำนาญพิเศษ
อ
อืม
นะครับ
ืม
ศาลอุทธรณ์ชำนาญพิเศษครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วคดีที่ขึ้นกับศาลอุทธรณ์มันมีทั้งแพ่งและอาญา
อืม
นะมีมีมีทั้งแพ่งและอาญาฉะนั้นคดีในแต่ละปีเท่าที่จำได้ตอนนี้น่าจะประมาณอยู่ประมาณ สองพันห้าร้อยถึง สองพันหกร้อย
โอ
อ๋ออันนั้นคือแต่
ต่อ
้
ละปีใช่ไหมคะต่อปี
แต่แต่ละปีครับมากน้อยขึ้นอยู่กับ
อืม
ปริมาณของปัญหานะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเฉลี่ยก็อยู่ที่ประมาณแต่แต่ละปีก็ น่าจะ สองพันห้าร้อย ไม่ไม่เกิน
อืม
สองพันเจ็ดร้อย
อ
อ
ประมาณนี้ครับ
ื
ื
ม
มถือว่าเยอะไหมคะท่าน
ครับ ก็มากพอสมควรมากพอสมควรนะ
<laughs> อืมทีนี้เหมือนอย่างที่ท่านบอกค่ะว่าศาลยุติธรรมเนี่ยเรามีกระบวนการในการไกล่เกลี่ยใช่ไหมคะข้อพิพาทตรงนี้เจตนารมณ์หลักๆเลยเนี่ยจุดมุ่งหมายที่เราจะมีการไกล่เกลี่ยเนี่ยเพื่ออะไรยังไงคะท่าน
ครับจริงๆการไกล่เกลี่ยมันอยู่ในกฎหมายอยู่แล้วครับ
ค่ะ
ค่ะ
การอยู่มันอยู่ในกฎหมายซึ่งในศาลชั้นต้นก็มี
อืม
ชั้นอุทธรณ์ความเข้าใจเนี่ยที่เรามาวันนี้เพื่ออยากให้สร้างการรับรู้เพราะว่าจากที่เราเชิญชวนกันเนาะท่านผู้
ครับ
ค่ะ
ประนีประนอมเชิญชวนกันเราสอบถามไปยังทนายก็ดีคู่ความก็ดีเนี่ยปรากฏว่าเขาคิดว่าการไกล่เกลี่ยมันมีแต่ชั้นในในศาลชั้นต้น
ครับครับ
อ๋
อ๋อ
เขาคิดว่ามันคุยกันจบแล้วเมื่อตัดสินแล้วไม่มีการเจรจาแล้ว
อ อ๋
ค่ะ
เนี่ยเราเราเราสอบถามว่าเอ๊ะคุยกับทนายเราเราจะทำยังไงให้
อ
อืม
คนรู้จักกระบวนการไกล่เกลี่ยในชั้นอุทธรณ์
ค่ะ
อืม
อืม
ซึ่งเป็นทางเลือกหนึ่งเนาะที่เราที่เราตั้งหัวข้อว่าไกล่เกลี่ยชั้นอุทธรณ์เนาะทางออกใหม่
ทางออกใหม่
อ่า
ทางออกใหม่ในการระงับข้อพิพาท
ในการระงับ
ค่ะ
อืม
ใช่
คำว่าทางออกใหม่ในที่หมายหมายความว่าอธิบายนิดหนึ่งเนาะ
ค่ะ
คือที่ในศาลชั้นต้นเขาตัดสินมาแล้ว
ค่ะ
อืม
เนาะตัดสินมาแล้วบางทีเราอาจจะคิดว่าเอ๊ะในศาลชั้นต้นสู้กันมาแล้วถ้าเราเลือกที่จะมาคุยมาเจรจากันดีกว่าไหม
อืม
อืม
บางทีจำเลยถูกจำคุก พอถูกจำคุกแน่นอนมันกระทบกับครอบครัว
ค่ะ
ใช่
กระทบกับค่าใช้จ่ายเยอะแยะมากมายเลยดังนั้นลองมาคุยกัน
ใช่
อืม
เนาะลองมาคุยกันมันจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง
อืม
ที่คู่ความสามารถเลือกเส้นทางนี้ได้
อ
ถ้าอยู่ในืศาลชั้นต้นก็ลองเลือกเส้นทางนี้ด้วยนะ
ม อืม
อืม
ควบคู่ไปกับการระงับการตัดสินคดี
ค่ะ
ถ้าตกลงกันได้มันมันมีแต่ประโยชน์กับประโยชน์เท่านั้น
ใช
อ๋
นะครับมันมี
่อืมเพราะ
อ
แต่ประโยชน์
ว่าการขึ้นศาลแต่ละทีเนี่ยถ้าหากว่าเรารู้กันเนาะใช้เวลานานค่าใช้จ่ายก็สูงอะไรหลากหลายเนี่ยมันเยอะแยะมากมายซะจริงๆเออ
ค่ะ จริง จริงแล้วเราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ากว่าจะจบแต่ละกระบวนการเนี่ยนอกจาก
ใช่
ใช
ทำให้ผู่้ที่ถูกคดีความเสียเวลาแล้ว
อืม
ใช่
แล้วต้องเสียตังค์อีกเสียเงินอีกตั้งแต่เริ่มคดีจ้างทนายความ
ใช่ ถูก
อืม
กระบวนการธรรมเนียมศาลหรืออะไรใดๆก็แล้วแต่ก็เลย
อืม
ค่ะ
มีตรงนี้ขึ้นมาทีนี้ถ้าถามว่าผู้ที่จะต้องทำหน้าที่ไกล่เกลี่ยตรงนี้นะคะจะต้องเป็นใครบ้างคะ
ใช่ อ๋อผู้ทำหน้าที่ไกล่เกลี่ยก็มีผู้ประนีประนอมเนาะ
อ่า
ค่ะ
แล้วก็จะมีผู้พิพากษาอย่างผมเราก็จะมีผู้พิพากษาลงไปดูในแง่ของข้อกฎหมาย
อืม
ค่ะ
ค่ะ
เนาะว่า ผลการข้อตกลงเนี่ยมันจะชอบด้วยกฎหมายหรือไม่บางทีตกลงกันแต่มันมันทำให้ข้อตกลงนั้นมันไม่ชอบด้วยกฎหมายเราก็ต้องดูว่ามันอยู่ในในในประเด็นข้อกฎหมายหรือไม่เราก็คอยกำกับตรงนี้แต่ว่าหลักๆการเจรจาเราก็พยายามให้ผู้ประนีประนอมเนี่ยได้ทำหน้าที่ไกล่เกลี่ย
อืม อืม ค่ะ อืม อ
ค่ะ
ในในืนี้ซึ่งท่านดร.อ๋องก็ทำมาหลายหลายคดี
ม
ครับ
นะทำมาหลายคดี
ใช่
อืม
เพื่อให้ทุกท่านได้เห็นภาพมากขึ้นเดี๋ยวให้ดรได้อธิบายดีกว่าว่าการ
ครับ
การเข้าไปประนอมเออ
ประนีประนอมเออมันมันต้องเริ่มต้นยังไง
ยังไงดีคะ
อย่างคนที่มีข้อสงสัยเรื่องนี้อ่ะฉันจะ
ครับ
เป็นอุทธรณ์แล้วมันจะประนีประนอมได้อีกหรือหรือจะต้องเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างคะ
อ่า ครับ ใช่ คือคือการ ประนีประนอมในชั้นอุทธรณ์เนี่ยต้องบอกว่าเราผ่านกระบวนการศาลชั้นต้นมาแล้วยกหนึ่ง
ค่ะ
นะเหมือนต่อยมวยกันมาแล้วลากกันมาแล้วสามยก
อืม
อืม
เหนื่อยมาก
ภาษาใต้ว่าบอบแล้วค่ะ
นะ เสียเวลาทั้งทั้งเสียเวลาเสียค่าใช้จ่ายต่างๆทั้งหมดเนี่ยนะครับ
ค่ะอืม
ค่ะ
ทีนี้เราก็ จะนำเรื่องของคู่ความทั้งสองฝ่ายเนี่ย มาพิจารณาดู
อืม
นะครับมาดูว่ามันจะหาทางออกให้กับคู่ความอย่างไรบ้างในชั้นของการไกล่เกลี่ย
ค่ะ อืม
นะครับที่อยู่ภายใต้กรอบกฎหมายอย่างที่ที่ท่านเลขาได้กล่าวนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เราก็จะมาดูว่าถ้า กรณีของเคสนี้เนี่ยมีแนวโน้ม
อืม
ที่จะไกล่เกลี่ยพูดคุยได้
ค่ะ
อืม
นะครับเราก็จะไปทำการบ้านต่อ ในเคสนี้ว่าจะหาทางออกให้กับคู่นี้ได้อย่างไร
อืม ค่ะ
นะครับโจทย์สำคัญก็คือเราต้องดูดูเนื้อเนื้อความก่อน
อืม
อืม
มันเป็นมาอย่างไรแล้วก็ ใจของแต่ละฝั่งเนี่ยเป็นอย่างไรเป็นยังไงบางทีการไกล่เกลี่ยเนี่ยบางคนอาจจะนึกภาพไม่ออกนะครับจะ
เป็นยังไง
ค่ะ
มีผู้ประนอมมีท่านผู้พิพากษา
อืม
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีคู่ความหรือบางครั้งอาจจะมีทางทนายความของแต่ละฝั่งอยู่ด้วย
อืม
อืม
นะครับเราก็อาจจะ ไกล่เกลี่ยกันทั้ง ทุกฝ่ายอยู่ด้วยกันเลย
พร้อมกันเลย
นะหรือมันมีบางสิ่งบางอย่างที่ อาจจะไม่อยากพูดให้คู่ฟังคู่ความอีกฝ่ายหนึ่งฟัง
อ่า
เราก็อาจจะ ใช้อีกแนวทางหนึ่งที่ เป็นการรับฟังพิเศษ
อ
ค่ะ
เฉพาะคู่ความฝั่งเดียวก่อน
ืม ค่ะ
อ๋อ
นะครับแล้วก็กลับมาพูดคุยกันเพื่อให้แต่ละฝั่งเนี่ยได้ระบายความในใจ
อ
อื
ื
ม
ม
บางคนเนี่ยพอได้ปุ๊บมันก็ทำให้เราได้ข้อมูลเพิ่มมากขึ้นว่า
ค่ะ
ค่ะ
เอ๊ะฝั่งนี้จริงๆแล้วคิดยังไงฝั่งนี้เนี่ย
อืม คิดยังไง
ลึกๆแล้วต้องการอะไร
อ๋
อื
ใช่ไหมฮะ
ม
อ
มันก็เออมันก็เป็นข้อมูลที่ เรารู้แล้วแหละว่าโอเคฝั่งนี้ต้องการแบบนี้ฝั่งนี้มันเหมือนแบบบางทีมันคลิกนิดเดียว
ค่ะ
เขาจบกันได้เลย
อืม
เนี่ย
อืม
มันก็จะจะอยู่กระบวนการที่เราต้องไปไปทำการบ้านค่อนข้างที่จะ
ค่ะ
บางเคสก็หนักบางเคสก็ง่ายมันขึ้นกับแล้วแต่รูปคดีแล้วแต่คู่ความด้วยนะครับแต่หน้าที่สำคัญของผู้ประนีประนอมก็คือ
ค่ะ อืม
ทำอย่างไรต้องให้คู่ความเนี้ย ระงับข้อพิพาทให้ได้แล้วก็ อยู่ภายใต้ที่ตกลงปรงใจด้วยเองทั้งสองฝ่ายนะ
ค่ะ
อืม
เราไม่ได้ไปบังคับ
ค่ะ
ว่าคุณจะต้องจบในชั้นนี้ แต่เราเสนอทางเลือกทางออกให้คุณสามารถจบในชั้นนี้ได้
อื
แบบ happy ending ทั้งสองฝ่าย
ม
อ่า
นะครับอาจจะทั้งสองคนจากเคยมีความขัดแย้งนอกจากจบข้อพิพาทแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ยังกลับมาคุยกันได้อีกมา
อืม
อืม
เป็นเพื่อนรักกันได้อีกเพื่อนบ้านเคยขัดแย้งกันก็เอากลับมาเป็นเพื่อนช่วยเหลือกันเพราะมันได้เกิดการพูดคุยกัน
นี่ ค่ะ
ค่ะ
และโดยเรามีเราเนี่ยเป็นคนกลางที่ไปล้วงเอ๊ะมันมีปมอะไรในใจไหมอยู่ตรงเนี้ยเราก็ไปทลายปมตรงนั้นให้
อืม
เนี่ยครับนี่นี่คือสิ่งที่ผมคิดว่ามันมันเป็นประโยชน์กับคู่ความนะที่เราจะได้เข้ามาทำตรงนี้
อืม ค่ะเออพอฟังแล้วหน้าที่ของเขาเนี่ยสำคัญมากเลยนะ
เหมือนเป็นคนกลางเชื่อมความ
อ่า
ใช่แล้วกลับกลายเป็นว่าจากบาดหมางใจกันกลายเป็นรัก
สัมพันธ์
อืม
กันเนี่ยเออดี่มากๆเลยจริงๆ
ใช
อืม
อย่างที่พูดอะค่ะว่าการไกล่เกลี่ยเนี่ยมันอาจจะมีทั้งก่อนฟ้องแล้วก็หลังฟ้องในส่วนเนี้ยมันมีความแตกต่างกันยังไงบ้างคะท่าน
อืม
ครับก็ในส่วนของการไกล่เกลี่ยขอพูดในบริบทของศาลอุทธรณ์ก่อนเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ในบริบทของศาลอุทธรณ์เนี่ยเมื่อหลายคนเห็นว่าการไกล่เกลี่ยมันดีเนาะ
ครับ
ค่ะ
เหมือนที่ท่านดร.อ๋องพูดเนี่ย
อืม อืม
ค่ะ
ซึ่งมันดีจริงๆทุก
ค่ะ
อืม
จากเราไกล่เกลี่ยเราทุกคนยอมรับว่ามันดีมากเลยระบบเนี้ยสังคมได้ประโยชน์จาก
อืม
อืม
ใช่
จากตรงนี้
อืม
นะครับอยากให้เห็นกระบวนการนะในฐานะที่ว่าเออถ้าเขาอยากไกล่เกลี่ยตอนนี้บางคนอาจจะฟังเราอยู่ดูเราอยู่เขาอยาก
ค่ะ
ครับ
จะเข้ามาสู่ระบบนี้เขาจะทำอย่างไรเนาะ
ค่ะ
อ่า
ใช่
ก็คือวิธีการก็คือว่า เขาสามารถที่จะยื่นคำร้อง
ค่ะ
อืม
อ่าไปยื่นที่ศาลชั้นต้นก็ได้แล้วเดี๋ยวศาลชั้นต้นก็จะส่งมาให้เราหรือไปยื่นที่คนที่อยู่ใน
ค่ะ
songkhla ก็ยื่นกับศาลเราได้โดยตรงเลย
ค่ะ
เคยมีคดีที่ที่ตรังมั้งครับตอนนั้นพิพาทกันทุนทรัพย์สูงมากแล้ว
อืม
อืม
เขาก็มายื่นคำร้องที่ศาล
อืม
ค่ะ
นะมายื่นคำร้องที่ศาลเพื่อขอให้นำคดีของเขาเข้าสู่ระบบไกล่เกลี่ยก่อนที่จะมีคำพิพากษา
อ
อืม
คราวนี้เรามาดูว่าคดีที่จะเข้าสู่การไกล่เกลี่ยมันมีช่องทางไหนบ้าง
ื ม
ค่ะ
อืม
ทุกวันนี้ที่เราทำเป็นหลักนะท่านผู้ประนีประนอมของเราเนี่ยก็
ครับ ครับ
ค่ะ
จะใช้วิธีการโทรศัพท์ไปเชิญชวน
อืม
คือเจ้าหน้าที่ศาลของเราจะคัดเลือกคัดเลือกสำนวนคือ
ครับ
ไม่ไม่ใช่ทุกคดีที่จะเอามาไกล่เกลี่ยได้ต้อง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 ยอมรับตรงนี้เนาะเช่นฆ่ากันเหมือนคดีความมั่นคงเนี่ย
ใช่ ค่ะ
อ่าอันนี้ไม่ได้
เราเราไม่ได้อยู่แล้วครับ
ครับ
เราคดีที่อยู่ในมันเราคัดเลือกคดีที่อยู่ในหลักเกณฑ์ที่ไกล่เกลี่ยได้
ค่ะ
ครับ
ถามว่ามีคดีแบบไหนบ้างที่หลักๆก็คือคดีที่ยอมความได้คดี
อืม
ที่เป็นความผิดต่อส่วนตัวยอมความได้คดีที่ โจทก์ราษฎรฟ้องกันเองผู้เสียหายฟ้องกันเองประมาณนี้หรือคดีที่พนักงานอัยการเขาฟ้องแต่ว่ามันเป็นคดีที่โทษมันไม่รุนแรงเล็กๆน้อยๆ
ครับ อืม
ค่ะ
แล้วก็ศาลชั้นต้นอาจจะใช้ดุลพินิจในทางลงโทษมาแล้วถ้าเกิดเขาเห็นว่ามีการบรรเทา ผลร้ายเราคิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกฝ่าย
อืม
ผู้เสียหายก็ได้รับการเยียวยาตัวจำเลยก็ได้รับการดูแลในแง่การการกำหนดดุลพินิจในการกำหนดโทษใหม่อะไรประมาณนี้
ค่ะ
ค่ะ
คราวนี้เราเราเราคัดเลือกเสร็จใช่ไหมครับเราก็ให้ผู้ประนีประนอมโทรศัพท์เชิญชวนทุกวันนี้เราใช้เส้นทางนี้หลักอยู่
อ่า
เราไม่มีกระบอกเสียงไหนที่จะทำได้เราก็
ค่ะ
อืม
ใช้วิธีนี้ก็คือว่าให้ผู้ประนีประนอมโทรตามแต่จริงๆเราอยากสร้างการรับรู้โดยอัตโนมัติเลย
ค่ะ
อืม
อืม
ว่าถ้าคุณมีคดีขึ้นมาแล้วเนี่ย
แบบนี้นะอ่า
ค่ะ
คุณไปหาเราได้เลย
มาเลย
อ่
เป็นทาง
เนาะ
า
เลือกอืม
ไม่ต้องรอให้เราต้องโทรตามถ้า
ครับ
ค่ะ
คุณคิดว่ามันทำได้เนาะถ้าคุยได้แต่ตอนนี้เราใช้วิธีการคือให้ผู้ประนีประนอมโทรศัพท์ตาม
ใช่ อืม
เชิญชวนให้เข้ามาเอาละเมื่อเชิญชวนได้แล้ว
ค่ะ
คัดเลือกเสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็กำหนดวัน วันวันนัดไกล่เกลี่ย
วันนัด
ค่ะ
เนาะวัน
ไกล่เกลี่ย
ค่ะ
นัดไกล่เกลี่ยแต่จริงๆคดีที่เข้าสู่ไกล่เกลี่ยในชั้นอุทธรณ์หนึ่งมาจากการโทรเชิญชวนนะสองคดีที่เราหลุดไปจากการโทรเชิญชวนและคดีไปถึงการที่จะต้องมีการจ่ายสำนวน
ครับ
อืม
เราแล้วถ้า ประธานศาลอุทธรณ์ภาคเก้าเห็นว่า คดีสมควรที่จะไกล่เกลี่ยเนาะ
ค่ะ
ก็ลองให้คดีกลับมาหาเชิญชวนใหม่เนาะหมายถึงว่ายังไม่เคยเชิญชวนแล้วก็
อ๋อ
อืม
ลองให้เข้าเชิญชวน
อืม
ค่ะ
คราวนี้ หลังจากนั้นพอสมมุติว่ามีผู้สาได้รับสำนวนจ่ายสำนวนให้แล้วท่านมองว่าโอ้โหคดีนี้ถ้าตัดสินไปเนี่ย มันผลกระทบมากมายเลยเนาะ
อืม
อืม
น่าจะจบด้วยการไกล่เกลี่ยมากกว่า
อ
อืม
ก็มีอยู่บ่อยๆผู้สาเจ้าของสำนวนบอกว่าลองเอาคดีนี้ไปไกล่เกลี่ยดู
ืม
ค่ะ
อืม
ค่ะ
เนาะไปไกล่เกลี่ยดู
อืม
อาการนี้ผ่านผ่านผ่านจุดนั้นมาแล้วก็ขับมาที่เชิญชวนอีก
อืม
อ่า
เอ่อเราก็ต้องเชิญชวนเพราะว่าระบบของเราเป็นแบบเชิญชวน
อืม
ค่ะ
ค่ะ
คู่ความเนื่องจากเขาไม่ค่อยรู้ว่าชั้นอุทธรณ์มันไกล่เกลี่ยได้
อืม
ก็เลยใช้ช่องทางการเชิญชวนเป็นหลัก
อืม
อืม
คราวนี้ คดีที่จะเข้ามาได้อีกกรณีที่ท่านผู้บริหาร
ค่ะ
ที่มีหน้าที่สั่งออกคดีคือคำพิพากษาในกระบวนศาลอุทธรณ์มันจะมีขั้นตอนระบบเยอะ
อืม
ค่ะ
พอถึงขั้นสุดท้ายสแตมป์สุดท้ายว่าคดีเนี้ยโอเคตัดสินนะแต่ว่าแต่ผู้สั่งออกก็ยังเห็นอีกว่าเอ๊ะคดีนี้มันน่าจะไกล่
อืม
อืม
เกลี่ยนะน่าจะเป็นประโยชน์กับคู่ความผลของคำพิพากษามันน่าจะ
อืม
ไม่ดีเท่ากับการตกลงกันยอมความกันแล้วอยู่ในข่ายที่ยอมความได้ท่านก็ประสานมาอย่าง
ค่ะ
ผมที่เป็นเลขาว่าเอ๊ะท่านเลขาลองไปดูซิคดีนี้มันไกล่เกลี่ย
ค่ะ
อืม
ได้ไหม
อ
อืม
เราก็กลับืมาที่
ม
ครับ
โทรศัพท์เชิญชวนอีก
อ่
อ่า
ผู้ประนีประนอมอีก
นะ
า
ผู้ประนีประนอม
ใช่
อืม
อีกหรือไม่ก็เจ้าหน้าที่ศาล
ค่ะ
ค่ะ
อ่าหรือบางทีผมก็โทรด้วยตัวเอง
อ๋
ครับ
อืม
อ
อืม
แต่จุดอ่อนของการโทรด้วยตัวเองที่ผมมองก็คือว่าบางทีเดี๋ยวนี้ชาวบ้านเขาคิดว่าเป็นพวกมิจฉาชีพไงใช่ไหมตรงนี้มันก็ทำให้
จริงค่ะ <laughs> เป็นเบอร์แปลกแล้วด้วยหนึ่ง
เออเนี่ยยิ่งเห็นเบอร์แปลกๆนะแต่
อ่า
ใช
ว่าเราก็ต้อง
่
ครับ
อธิบายให้เขารู้ก่อนว่าเราไม่ใช่พวกมิจฉาชีพ
ต้องอธิบายใช่
อ่
นะ
ใช่
า
เรามาดีเพื่อ
อืม
ค่ะ
อยากจะเชิญชวนพวกคุณเหล่านี้ครับเนี่ยก็คือว่ากระบวนการที่มันเข้ามาสู่ไกล่เกลี่ยได้ยังไงตอน
ใช่
อืม
ค่ะเออทีนี้พอ
นี้นะอ่า แล้วการที่กลับมาที่น้องถามเมื่อกี้ว่า
รู้ ใช่
มันมีไกล่เกลี่ยก่อนฟ้อง
ค่ะ
อืม
ไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องจะอยู่ในศาลชั้นต้นนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับซึ่งประชาชนที่ไม่อยากจะเสียค่าใช้จ่ายอะไรก็ไปยื่นคำร้องที่ศาลชั้นต้นแล้วก็สามารถที่จะ
อ่า
ให้ข้อมูลข้อเท็จจริงไปว่ามีปัญหาข้อพิพาทกับใครแล้วก็อยากจะไกล่เกลี่ย
อืม
ก็ยื่นคำร้องโดยยังไม่ต้องมีทนาย
อืม
อ
ศาลก็จะจัด
อ๋อ
ื
การให้
ม
ครับ
ค่ะ
ประสานให้
ครับ
ซึ่งปีที่แล้วเราก็รณรงค์กันเรื่องไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องเนาะ
อืม
ค่ะ
แต่ส่วนคดีไกล่เกลี่ยหลังฟ้องก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับที่เราทำกันอยู่ทุกวันนี้ก็คือในศาลชั้นต้น
อืม
เมื่อรับฟ้องปุ๊บผู้พิพากษาทุกคนก็จะรู้สึกว่ามี มีช่องทางไหนที่คู่ความระงับข้อพิพาทกันได้เราจะเลือกทางนี้เป็นทางแรก
อืม
อ๋
ครับ
เมื่อมันเป็นไปไม่ได้แล้วก็ถึงจะไปการสืบพยานชี้ขาดตัดสินไป
อ ค่ะ
อืม
ครับผม
ทีนี้มาอีกหนึ่งข้อที่หลายๆคนสงสัยอย่างที่ท่านเลขาบอกเมื่อสักครู่ว่ากระบวนการไกล่เกลี่ยกว่าจะไปถึงเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือจะมาจากคำแนะนำว่าโอเคอันนี้สามารถไกล่เกลี่ยได้นะลองไปไกล่เกลี่ยกันดู
ครับ อืม อืม
ค่ะ
แล้วก็ถึงขั้นตอนในการโทรตาม
อืม
ว่าลองมาไกล่เกลี่ยดูไหมแต่ถ้าสมมุติว่าเราสามารถลดขั้นตอนที่ไม่ให้เขาโทรไม่หมายถึงว่าเราไม่ต้องโทรหาเขาใ
อืม
อ่า
ห้เขาสามารถรู้ได้เลยว่าอันเนี้ยสามารถไกล่เกลี่ยได้เราจะมีวิธีการสื่อสารหรือว่าจะ
อืม
ช่องทางมีไหมคะ
ทำให้ คนคนต่างๆเนี่ยได้รู้ถึงช่อง
อืม
ครับ
ทางนี้ยังไงอะคะ
นี้วันนี้ก็เป็นวันหนึ่งนะที่
ค่ะ
ค่ะ
ที่เราได้ได้มาใช้บริการของ nbt เนาะ
ด้วยความ
ค่ะ
ถือว่าต้องขอบคุณอย่างอย่างมากเลยเราท่านประธานศาลอุทธรณ์ภาคเก้าท่านก็เล็งเห็นถึงปัญหานี้เนาะว่า
ยินดีค่ะ
อืม
ทำยังไงให้คู่ความเขารู้จักการไกล่เกลี่ยใน
ใช่
ในบริบทของศาลอุทธรณ์
อืม ครับ
เรา
อืม
อืม
ก็พยายามทำทุกวิถีทางนะถ้าเราเห็นเราเราทำคลิปประชาสัมพันธ์เรา
ค่ะ
ค่ะ
ได้พรีเซนเตอร์ของเอกลักษณ์ของคนใต้คือเอกชัยศรีวิชัย
เป็นคุณคุณเอกชัย
อ่า
มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้เรา
ค่ะ
ค่ะ
เนาะแล้วก็เราเรากำลังทำป้ายเราโฆษณาตามจอ แอล อี ดี ของเทศบาลเนาะช่องทางหนึ่งแล้วเดี๋ยววันนี้เราออกวิทยุ
อื ม
วิทยุอีกครับผม
ออกรายการวิทยุ
ทั้งทีวีและวิทยุเลย
เนี่ยคือเราพยายามทำทุกช่องทางเดี๋ยวเราจะ
ครับ
ขอความร่วมมือ ผ่านทางสำนักงานอธิบดีภาคเพื่อจะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอให้ศาลชั้นต้นเนี่ยช่วยประชาสัมพันธ์
อ่
งานไกล่เกลี่ยของ
อืม
า
เรา
ค่ะ
ให้ไปในทุกศาลที่ขึ้นกับศาลเรา
ค่ะ
อืม
เนาะก็คือสร้างการรับรู้ให้มากที่สุดนะครับ
อืม
ครับ
สร้างการรับรู้ตรงนี้ครับ
อืมก็เหมือนอย่างตอนนี้อย่างที่ท่านบอกว่าประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะยังไม่รู้เนาะ
อืม ใช
อืม
ว่ามันสามารถไกล่เกลี่ยกันได้
่
ครับ
อาจจะจบแค่ศาลชั้นต้นแต่เนี่ยไม่แล้วนะ
อืม
ครับ
อันนี้เรามาประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้แล้วนะ
ถูก
ครับ
อืม
บางคนอาจจะถึงทางตันว่าไม่รู้จะทำยังไง
ครับ
ใช
ต่อไป่ดีเครียดก็เครียดตังก็ไม่มีหรืออะไร
อืม ครับ
อืม
ยังไงแล้วคนที่อาจจะเป็นคู่ความอาจจะเป็นญาติพี่น้องหรือ
ครับ
เออ
ว่าคนในครอบครัวผิดใจกันอีกก็ลำบากอีกต่อไปในอนาคต
ถูกต้อง
ครับ
ดังนั้นดรค่ะ
ครับ
พอประนีประนอมแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นกับโดยโดยเฉพาะเรื่องของความยุติธรรมของทั้งสองฝ่ายแล้วก็ข้อดีที่เกิดขึ้นจากการประนีประนอมจะมีอะไรบ้าง
คือข้อดีที่เกิดขึ้นเนี่ยอย่างประสบการณ์ที่ผมอยู่ตรงนี้มาเนี่ยนะครับเราประทับใจก็คือหนึ่งการคลี่คลาย
ค่ะ
อืม
ข้อพิพาททั้งหมดเนี่ย
อืม
ให้กับคู่กรณีทั้งสองฝ่าย
ค่ะ
นะครับอย่างที่ท่านเลขาได้กล่าวว่าบางทีเนี่ยคำพิพากษาอาจจะไม่ได้เป็นประโยชน์มากกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับเราก็ดูว่า
อืม
ถ้าทั้งสองฝ่ายหาความหาคลายข้อขัดแย้งด้วยกันเองได้เนี่ยนะครับก็มันเราเห็นภาพที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยสามารถกลับมาจับมือกันได้อีก
อืม
ในพื้นที่ของการเจรจา
ค่ะ
อืม
ภายใต้กรอบกฎหมาย
ค่ะ
นะครับอันนี้ข้อดีข้อแรกเลยที่เห็นนะครับแล้วทั้งสองฝั่งเนี่ยก็จะประหยัดทั้งเรื่องของค่าใช้จ่าย
ค่ะ
อืม
เรื่องของเวลา
อืม
เรื่องของความวิตกกังวลที่จะต้องมาลุ้นคำพิพากษาจะออกอย่างไรนู่นนี่นั่น
อืม
วันนี้ทั้งสองท่านสามารถ ตัดสินเจรจา มีส่วนในการที่จะหาทางออกด้วยกันได้เลย
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ต้องไปลุ้นไม่ต้องไปเสียเวลาไม่ต้องมารอนัดฟังคำพิพากษาอะไรอีก
อืม ค่ะ
นะครับนี่ก็จะเป็นเป็นประโยชน์หลักๆที่
ขออนุญาตเสริมข้อดีท่านดรนะคือ
ครับ ครับ
ค่ะ
คำพิพากษาเวลาเราตัดสินตามข้อตกลงตามยอมเนี่ยคือคำพิพากษาถ้าโดยทั่วไปในที่ศาลตัดสินนะศาลจะดูพยานหลักฐานทั้งสองฝ่าย
อืม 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 ครับ
ใช่ไหมแล้วก็มาตัดสินชั่งน้ำหนักดูว่า
อืม
น้ำหนักไหนดีกว่ากัน
ค่ะ
อืม
แต่ในคดีในคดีที่จบด้วยการไกล่เกลี่ยประนีประนอมเนี่ย
อืม
เราตัดสินตามข้อตกลงของคู่ความ
อ
ค่ะ
คู่ความเป็นผู้
อืม
ืม
กำหนดให้เรา
ครับ
อืม
ตัดสินตามที่เขาต้องการทั้ง
ครับ
ค่ะ
สองฝ่าย นี่นี่คือข้อดีแล้วสังคมมันได้ประโยชน์มาก
อืม อืม ครับ
อืม เผื่อว่าถึงเวลานั้นเปลี่ยนใจ
เออ ใช
เปลี่ยนใจ
ครับ
่
ไม่อยากจะให้ถึงกระบวนการขั้นตอนนั้นนะเรามาดีกันว่าแบบนี้เนาะ
คือ ในในชั้นอุทธรณ์นี่มันต้องบอกว่าอย่างที่ผมบอกตอนแรกอะมันเหมือน
เออ
ค่ะ
ชกกันมา
ใช่
มันลากเวลา
ต่างคนต่าง
ไม่
กัน
แมน
ยอม
มาแล้วมันจะเห็นแล้วว่าโอ้โหฉันต้องไปขึ้นศาลกี่รอบเสีย
เออ
อืม
ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ค่าทนายเท่าไหร่
ใช่ ใช่
ถ้าวันนี้มันจบได้เลย ทุกอย่างมันปลดออกหมด
อืม
ขออนุญาตก่อนจะหมดเวลาได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
หนึ่งนาทีสุดท้ายค่ะท่านเลขาค่ะ
หนึ่งนาทีเนาะก็คือว่าไฮไลท์ของเราไฮไลท์ของเราจุดขายของเรานะ
ค่ะ
ค่ะ
ไกล่เกลี่ยชั้นอุทธรณ์ทุกคนไม่ต้องมาศาลก็ได้
อ่า
อ่า
อืม
นั่นแหละ
นี่คือข้อดีทุกคนอยู่ที่บ้านที่ใต้ถุนบ้านหรือตรงไหนก็ได้นะ
ครับ อ่า
ค่ะ
ค่ะ
สามารถเข้ามาในระบบออนไลน์
ใช
เป็นช่องทาง
อ๋อ
่
ไหนคะท่านเลขา
เป็นช่องทางเราเราเราก็เรียก
เป็นเว็บไซต์หรือว่าเป็น
ในในนี้เราใช้ระบบ Google Meet
อ๋
Google Meet อ่า
อ่า Google Meet เรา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 จะให้ข้อมูลไปยังตัวความว่าถ้าถึงวันเวลาไกล่เกลี่ยคุณเข้ามานี้แล้วก็
อ ค่ะ
อืม
เราทุกคนจะเห็น
ค่ะ
คุยสนทนาเหมือนมานั่งอยู่ในห้องไกล่เกลี่ยเลย
อ๋
อ๋
อืม
เนี่ยเนี่ยไม่มี
อ
อ
ค่าใช้จ่ายไม่ต้องนั่งเครื่องบินมานะ
ครับ
เออ
ประสบการณ์ผมเห็นคนนั่งอยู่ที่ร้านกาแฟอเมซอนที่
ค่ะ
อืม
เชียงใหม่
อืม
อยู่ที่ออฟฟิศทนายความอยู่ที่กรุงเทพ
อืม
อืม
อยู่ที่นครศรีธรรมราช
อืม
นะครับ
อืม
ก็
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 อ่า
จะได้
ก็อยาก
ไกลเกลี่ย
สามารถทำ
ฝากไว้นะอยาก
ได้
ได้
ฝากไว้
ทั่วไทยอยู่ที่ไหนก็ไกลเกลี่ยได้
อยู่ที่ไหนก็ไกล่เกลี่ยได้
อ่า
แล้วก็จะทำให้การไกล่เกลี่ยชั้นอุทธรณ์เป็นทางออกใหม่ของการระงับข้อพิพาทที่เรามาพูดวันนี้คือเราไม่ได้ส่งเสริมให้แต่ละคนเนี่ยไปทำผิดและมีคดี
ใช่
ใช
ความ
ถูก
ใช่
่
แต่แค่มาแนะนำว่าถ้าเกิดใครที่มีคดีความในกรณีแบบนี้
ถูก
ครับ
มาหาทางออกร่วมกันเผื่อ
อ่า
อืม
ว่าจะช่วยกันระงับข้อพิพาทแล้วก็ให้คดีมันจบได้เร็วขึ้น
ใช่
ถูกต้องค่ะ
เสียค่าใช้จ่ายน้อยลงเสียเวลาน้อยลงนั่นเองนะคะวันนี้ขอบพระคุณทั้งสองท่านค่ะที่ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในรายการในวันนี้ขอบพระคุณค่
ครับ ครับ ครับ
ขอบพระคุณค่
ขอบคุ
ะ
ะ
ณครับสวัสดีครับ
ครับ
อันนี้ก็คือทางมอดของพิรับขับเขาในวันนี้ลาไปก่อนนะคะทางมอดทางเบทางรายการสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ